สรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอวิเชียรบุรี ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 1 2564 ปัจจุบันมีจำนวนนักศึกษาดังนี้ ระดับประถมศึกษา มีจำนวน 295 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวน 427 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีจำนวน 446 คน รวมทั้งสิ้น 1,168 คน การจัดการเรียนการสอน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 กศน.อำเภอวิเชียรบุรี จึงได้มีการจัดการเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ให้กับนักศึกษาทั้ง 3 ระดับ โดยผ่านระบบสื่อห้องเรียนออนไลน์ของกศน.อำเภอวิเชียรบุรี การศึกษาเทียบระดับ วันที่ 6 กรกฎาคม 2564 นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี เป็นประธานเปิดการอบรมปฐมนิเทศนักศึกษาเทียบระดับ แยกเป็นนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 2 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 1 คน จัดทำข้อสอบ วันที่ 14 กรกฎาคม 2564 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี และคณะครู ได้เข้าร่วมการประชุมจัดทำรายละเอียดโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และจัดทำข้อมูลแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ 2565 วันที่ 21 กรกฎาคม 2564 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี นำบุคลากรกศน.อำเภอวิเชียรบุรี ออกข้อสอบเพื่อใช้ในการสอบระหว่างภาคและปลายภาค ผ่านสื่อออนไลน์ณห้องประชุมกศน.อำเภอวิเชียรบุรี งานปรับปรุงความเร็วระบบอินเทอร์เน็ตตำบล วันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี มอบหมายให้ครูกศน.ตำบลภูน้ำหยดอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ มหาชน ในการดำเนินการย้ายกล่องรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากอาคารอบต.ภูน้ำหยดมายังอาคารกศน.ตำบลภูน้ำหยดหลังใหม่ งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดประชาชนอำเภอวิเชียรบุรี ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ตอบปุ๊บรับปั๊บ เรื่องความรู้เกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชา งานการศึกษาต่อเนื่อง ดิจิทัลชุมชน วันที่ 6-9 กรกฎาคม 2564 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี ได้มอบหมายให้กศน.ตำบลดำเนินจัดโครงการฝึกอบรมศูนย์ดิจิทัลชุมชน เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์และช่องทางการตลาดของชุมชน การดูแลผู้สูงอายุ วันที่ 15 กรกฎาคม 2564 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี ได้มอบหมายให้นายมงคลเชื้อบัณฑิต และนางสาวอรวรรณอรัญเวช ตำแหน่งครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรกศน.แบบออนไลน์ หลักสูตรการจัดกิจกรรมกศน.ป้องกันภาวะซึมเศร้าคงสมรรถนะทางกาย จิตและสมองของผู้สูงอายุ รุ่นที่ 3 จังหวัดเพชรบูรณ์ ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์ งานจิตอาสา งานกิจกรรมพิเศษ งานภาคีเครือข่าย งานอื่น งานจิตอาสา วันที่ 12 กรกฎาคม 2564 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี นำคณะบุคลากรกศน.อำเภอวิเชียรบุรี พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์กศน.อำเภอวิเชียรบุรี และร่วมกันปลูกพืชสมุนไพร งานกิจกรรมพิเศษ วันที่ 12 กรกฎาคม 2564 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี นำคณะบุคลากรเคารพธงชาติ เพื่อแสดงความเคารพต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2564 งานเครือข่าย วันที่ 14 กรกฎาคม 2564 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี ได้มอบหมายให้นายประหยัด ศรีมา และนางสาวแสงจันทร์ พันมูล ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา ณ วิทยาลัยการอาชีพวิเชียรบุรี วันที่ 15 กรกฎาคม 2564 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี และนางสาวแสงจันทร์ พันมูล ได้มอบเกียรติบัตรให้กับบริษัททรัพย์กองทองจำกัด เพื่อเป็นการขอบคุณที่บริษัทได้มอบหินเพื่อพัฒนากศน.อำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 15 กรกฎาคม 2564 สำนักข่าวเวิร์คพอยท์ได้เข้าสัมภาษณ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ วันที่ 15 กรกฎาคม 2564 นายเกรียงไกร วงศ์วิริยชาติ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเวทีเสริมพลังพัฒนาศักยภาพ แกนนำเยาวชนนักรณรงค์งดเหล้าอบายมุข YSDN อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 19 กรกฎาคม 2564 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี มอบหมายให้นายจเร มีเดช ครูกศน.ตำบลน้ำร้อน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาตำบลน้ำร้อน ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำร้อน